สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงแจวแจวยายรินมาอีกแล้วจ้า เป็นยังไงเนาะพี่น้องคือสิอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ยายรินเสียงบ่ค่อยดีปานใดมื้อนี้เจ็บคอหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย จ้ามื้อนี้ยายรินมีอีหยังมาฝากมาตอนพี่น้องว่าติ ยายรินสิมาแกงอัน เห็ดผึ้งฝรั่งสู่พี่น้องกินมื้อนี้ค่ะยายรินก็มีอัน ใบยะนางยะนางสดนี่ยายรินซื้อใบมาแล้วยายรินก็ยองแล้วก็แบ่งเป็นถุงแช่ช่องแข็งไว้ค่ะเวลาสิกินแกงเห็ดแกงขี้เหล็กเอาออกมาวางค้างคืนไว้ให้เขาละลายค่ะยายรินเอาของออกมาไว้แต่เมื่อคืนนี่แหละ คืออยากกินแกงเห็ด อันนี้คือเห็ดผึ้ง ที่ยายรินไปเก็บมาอ่าปีกายนี่ยายรินล้างแล้วลวกแล้วยายรินก็ใส่ช่องแข็งไว้ค่ะใส่ช่องแข็งไว้ถ้าแกงกินยามเฮาคิดอยากเนาะค่ะเนาะบาดนี้ยายรินนี่เป็นคนมากินอ่าแกงบักอื้อค่ะแกงฟักทองเฮานี่แล้วบาดทีนี้มันหาฟักทองไทยบ่ได้ค่ะอ่ายายรินก็ใส่อ่าฟักทองของฝรั่งเอาลักษณะเขาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ เอิ้นอัน บัต butternut squash เอออีหยังเนี่ยล่ะยายรินก็เอิ้นบ่ถือจักเทียดอกค่ะอยู่ซื่อๆแล้วเมียงอังกฤษน่ะ จ้ะยายรินก็สิหั่นเป็นชิ้น เอ่อ พอคำแต่ว่าสิต้มโดนบ่ได้ค่ะฟักทองชนิดนี้เพราะว่ามันมัน มันอันนุ่มไวค่ะยายรินก็สิกินพอหายอยากเพราะว่าเฮาหาวัตถุดิบบ้านเฮาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็มีหยังแหน่ว่าติเครื่องปรุงนั่นก็สิมีปลาร้ายายรินเฮ็ดเองล่ะค่ะจกออกมาจากไหวังหันนัวๆอ่าพริกแกงก็มีพริกตะไคร้หอมแดงกระเทียมกีบหนึ่งแล้วก็ลูกโดด มีลูกโดดมีตะไคร้ใส่น้ำค่ะ ค่ะอ่ะมามาแกงเห็ดนำยายรินค่ะ เสร็จแล้วจ้าแกงเห็ดผึ้งฝรั่งค่ะเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องอ่ายายรินก็ใส่ลูกโดดใส่หอมน้ำ อ่ายานางก็สิเข้มข้นจักหน้อยแน่มื้อนี้หอมปลาแดกนัวๆกินรสชาติแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะมาบาดนี้หอมห่วยๆหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย